สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ริมุรุมังงะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับ light novel เล่มที่ 17 นะครับ บทที่ 2 ความทรงจำแสนไกล สถานที่แรกที่เวลกินได้ไปถึง คือช่องว่างระหว่างโลกต่างมิติ ที่ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน ที่นั่นไม่มีเวลาผูกมัด จึงได้แต่ต้องเผชิญหน้ากับภายในของตัวเอง พอทำแบบนั้นแล้ว Ultimate Skill คาทูกา ราชันเทพเพลิง จึงได้กลายมาเป็นของตนเองโดยสมบูรณ์ Ultimate Skill คาทูกา มีพลังในการไล่ตาม ดวงวิญญาณของลูโดลา พูดให้ชัดคือ สามารถค้นหาเป้าหมายที่ครั้งหนึ่งกำหนดเอาไว้แล้วได้นั่นเอง เวลเกนเธอได้อาศัยสิ่งนี้ในการค้นหาเศษเสี้ยวดวงวิญญาณของลูโดลา ผู้เป็นที่รัก ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ที่ไกลแค่ไหน หรือต่อให้ทางข้างหน้าอยู่เหนือกาลเวลาและมิติก็ตาม ที่เหลือก็แค่กระโดดเข้าไปยังที่นั้นๆ นั่นคือท่าที่เกิดขึ้นจากการผสม ควบคุม ช่องว่างปริภูมิเวลา และข้ามมิติ ซึ่งทำได้ เพราะว่ามันเป็นความสามารถที่โดดเด่น แม้แต่ในบรรดา Ultimate Skill ด้วยกันเอง ช่องว่างปริภูมิเวลา ฉบับสมบูรณ์แบบ แม้ว่ามันจะไม่สามารถคำนวณพิกัดของเป้าหมายได้ จึงไม่สามารถกระโดดไปยังเวลาและสถานที่แบบสุ่มได้ การจะใช้ข้ามช่องว่างปริภูมิเวลา จึงต้องรู้พิกัดของเป้าหมายก่อน โดยธรรมชาติแล้ว หากอยู่ในปริภูมิเวลาเดียวกัน ก็จะไม่ติดขัดในข้อจำกัด ด้วยเหตุนี้เอง จึงสามารถข้ามไปยังที่ไกลแค่ไหนก็ได้ โดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องเวลา แล้วก็ยังใช้เคลื่อนย้ายในพริบตาได้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นเวลเกนจึงได้อาศัยพลังของตนเองไล่ตามลุโดลา และสถานที่แรกที่มาถึงคือทวีปใหญ่ บนดาวสักดวงที่เพิ่งจะเกิดอารยธรรมได้ขึ้นมาไม่นาน หัวหน้าเผ่าคนเทียน ผู้มีสีผิวทองแดง ชายหนุ่มผมทอง ผู้ซึ่งเยาว์วัยผู้นี้นี่แหละ คือผู้ที่มีเศษเสี้ยวดวงวิญญาณของลูโดลาที่สิงสถิตอยู่ พวกชายหนุ่มซึ่งเป็นชนเผ่านายพราน ตัดสินใจตั้งรกรากกันอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำใหญ่ เวลเกนได้เข้ามาช่วยเหลืออย่างไม่ลังเล เธอส่งสายฝนลงมาเพื่อเติมเต็มแม่น้ำเพื่อให้เกิดแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ จากนั้นมาไม่ใช่แค่ล่าสัตว์อย่างเดียว แต่เริ่มที่จะมีการทำเกษตร สภาพอาหารการกินก็ดีขึ้นอย่างมาก จำนวนของประชากรก็เพิ่มขึ้น จนสุดท้ายชุมชนได้กลายเป็นหมู่บ้าน และเป็นที่หวาดกลัวของหมู่บ้านรอบๆ คนที่รุ่งเรืองโดนหมายหัวคือสัจธรรม ตรงนี้เองคือที่เวลเกียนได้เตรียมขั้นตอนต่อไปเอาไว้แล้ว นั่นคือการมอบตะเกียงความร้อนที่ทนต่อจุดหลอมเหลวของเหล็ก ซึ่งเรียกได้ว่า เป็นของล้ำสมัยในยุคนั้นให้เหล่าชายหนุ่มผู้ซึ่งพัฒนาจากอาวุธหินมาเป็นอาวุธทองแดง และได้อาวุธเหล็กมาใช้ในที่สุด พวกเขาได้เข้ามายึดชุมชนรอบๆ จากนั้นก็พัฒนาจนกลายเป็นอาณาจักร บัลลังก์ของราชาสืบทอดต่อไปยังรุ่นลูกและรุ่นหลาน เวลกินได้หยุดช่วยเหลืออาณาจักรนั้น เอาแต่อิงแอบอยู่กับผู้เป็นที่รัก ไม่ว่าจะถูกอ้อนวอนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมใช้พลังอีก เพราะนั่นคือความปรารถนาของผู้เป็นที่รัก หลังจากนั้นชายหนุ่มผู้มีดวงวิญญาณของลูโดลาก็ได้กล่าวว่าข้าติดหนี้บุญคุณเจ้าอย่างที่ไม่มีวันใช้คืนหมด และไม่ต้องการมากไปกว่านี้ ในเมื่อข้าวางมือจากการเป็นราชาแล้ว ก็ลังแต่จะเป็นพลังที่เกินมือเจ้าพวกโง่นั้นเปล่าๆ พอคนรักได้กล่าวแบบนั้น เวลกินก็ตอบว่า เข้าใจแล้วลูโดลา เพราะบรรดาลูกชายหรือว่าหลานชายของราชาไม่ได้มีเศษเสี้ยวของดวงวิญญาณอยู่ในร่างกายเลย เวลกินจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องช่วย ถ้ามีอารมณ์จะช่วยก็ได้อยู่ แต่ในเมื่อราชาต้องการให้ลูกหลานตั้งตัวได้เอง เวลกินจึงได้เคารพในการตัดสินใจของลูโดลา และหลังจากนั้นชายหนุ่มก็พูดว่าชิลูโดลาอีกแล้วหรือ ชื่อของข้าคือชิ ในเมื่อมีคนอื่นอยู่ในใจ ไม่ยอมเป็นคู่ให้ข้าก็ไม่แปลกสินะ ดูเหมือนว่าชายหนุ่มเองก็สนใจในตัวของเวลกิน ก็แง้งละก็นางออกจะสวยขนาดนั้น หลังจากนั้นแล้วเวลกินก็บอกว่า หึงหรอ น่ารักจัง เวลกินได้หยอกล้อเขา และตัวของชายหนุ่มก็บอกว่าหนวกหูนา มีผู้หญิงที่สุดยอด ขนาดนี้อยู่ตรงหน้า มันฆ่ากันทั้งเป็นชัดๆ อย่างที่เขาได้พูดเลย ชายหนุ่มผู้สร้างอารยธรรมลุ่มแม่น้ำขึ้นมาได้ไต่เต้าจากหัวหน้าเผ่าคนเถื่อน มาเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอาเซีย แม้จะให้ความสำคัญกับเวลกิน เยี่ยงเทพเทพีของตนเอง แต่ก็ไม่เคยกอดเวลกินเลย เวลกินได้คิดอยู่ว่าแบบนั้นแหละดีแล้ว หน้าที่ของตนเองคือการเฝ้ามอง คนที่ตนเองรักมีโบสถ์และสืบสายเลือดต่อไป จากนั้นก็รอคอยให้ลูกหลานเหล่านั้น มีคนที่มีเศษเสี้ยวดวงวิญญาณของลูโดลาเข้ามาสิงสถิตอยู่เท่านั้นเอง นั่นคือวิถีชีวิตของเวลเกน ในยุคสมัยแห่งการพัฒนาและความรุ่งเรือง ช่วงเวลาแห่งความโศกผ่านไปอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มได้แก่ชราและกลายเป็นชายชราที่ได้แต่รอคอยความตาย เขาได้กล่าวกับเวลกินว่าข้ามีความสุขมากเทพีเอ๋ย เจ้า ท่านเรียกข้าว่านายท่าน แล้วข้าทำตัวได้ดีสมกันหรือยัง พอได้ยินแบบนั้นเวลกินก็ตอบว่า เกินพอเลย ข้าเองก็มีความสุขนะ พอเวลเกนได้บอกแบบนั้นชายชราก็บอกว่างั้นหรือได้ยินแบบนั้นแล้วก็วางใจขอให้เจ้าโชคดี นั่นคือคำพูดสุดท้ายของราชาผู้ยิ่งใหญ่ จากนั้นเขาก็ได้มอบดวงวิญญาณของเขาให้แก่เวลกินอย่างเงียบๆด้วยเหตุนี้เวลกินจึงได้รับดวงวิญญาณซึ่งเป็นเป้าหมายมาแล้วทว่ามันก็แค่เศษเสี้ยวเล็กๆเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นเอง การเดินทางเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เวลกินจึงได้กระโดดไปยังสถานที่หมายต่อไป ในที่สุดอาณาจักรก็คืนกินประเทศต่างๆรอบข้างและกลายเป็นจักรวรรดิจากนั้นเหล่าคนที่เหลืออยู่พากันเล่าขานเป็นตำนานสืบทอดไปยังรุ่นหลังและเกิดเป็นเทวตำนานณภูมิภาคที่มีอาณาจักรอาเซียอันศักดิ์สิทธิ์อันสืบทอดสายเลือดมาจากชายหนุ่มมีการบูชาเวลเกน สืบทอดต่อกันมานานเท่านานในฐานะเทพีผู้สร้างโลกผู้ดูแลไฟ ส่วนทางด้านของเวลเกนเธอได้พบผ่านและพากจากอีกฝ่ายอยู่หลายครั้งในระหว่างนั้นสิ่งที่เวลกินได้รู้คือโลกที่เวลานาวาสร้างขึ้นไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นแต่ยังมีโลกอีกมากมาย โลกที่เหมือนกันจะมีแค่ใบเดียวและจะไม่มีโลกคู่ขนานอยู่เลยทว่าจะมี Another World โลกในมิติอื่นเพราะว่ามีชาวต่างโลกอยู่จึงได้เข้าใจข้อเท็จจริงนั้นดีแต่เวลกินก็ยังนึกไม่ถึงว่าจะมีโลกมากมายถึงขนาดนี้โลกแต่ละใบมีกฎที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งยังไม่ส่งผลถึงกันวัฒนธรรมมากมายหลายรูปแบบได้ปะปนกัน ในฐานะโลกแห่งวัตถุที่อยู่ในโลกวิญญาณขนาดใหญ่อีกที มีตั้งแต่โลกที่ดาบและเวทมนต์อย่างลากลึกไปจนถึงโลกที่แทบจะไม่มีแกนเวทเลย และมีกระทั่งโลกแปลกๆที่พัฒนาสิ่งที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์และมนุษยชาติก็ได้เปลี่ยนเป็นเครื่องจักรกล มีทางโลกที่อ่อนแอขนาดที่ว่าถ้าตระกูลมังกรที่แท้จริงเอาจริงขึ้นมาคงจะทำลายทิ้งได้และโลกป่าเถื่อน ที่เทวาหรือปีศาจซึ่งเก่งพอๆกับจอมมารที่ลืมตาตื่นขึ้นแล้วเข้าต่อสู้กันเองอยู่เป็นเนต เวลเกนเดินทางข้ามผ่านโลกเหล่านั้นไปแต่ว่าทั้งหมดนั้นล้วนไม่ได้มาจากความตั้งใจของตนเองแต่ไปถึงเพราะถูกนำทางไป ระดับวัฒนธรรมมีหลากหลายและเวลกินเองก็ไม่อาจที่จะบอกได้ว่ามันคือมิติไหนหรือว่าแกนเวลาไหนอีกทั้งเพราะไม่มีโลกคู่ขนานที่ซ่อนทับกันอยู่จึงไม่สามารถมีตัวตนอยู่ในแกนเวลาเดียวกันได้ สรุปคือ ถ้าเคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งก็จะไปที่เดียวกันอีกไม่ได้ ถ้าเป็นมิติที่อยู่ในเส้นเวลาเดียวกัน กับที่เวลเกนมีตัวตนอยู่ ก็จะสามารถรับรู้ถึงพิกัดปริภูมิเวลาได้อย่างแม่นยำ แต่ว่าเนื่องจากมีเวลเกนณเวลานั้นอาศัยอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ต่อให้มีข้ามช่องว่างปริภูมิเวลาของ Ultimate Skill คาทูกาก็กระโดดไปไม่ได้ ดังนั้นเวลเกนจึงจดจำรุดลาทุกคนจากโลกทุกใบเอาไว้ ผู้บัญชาการกองเรือจากโลกระหว่างดวงดาว รัฐมนตรีในโลกแห่งดาบและเวทมนต์ นักต้มตุ๋นผู้มีฝีมือฉกาจแห่งโลกที่ไร้เวทมนต์ นักวิทยาศาสตร์ยากจนในโลกอารยธรรม ตอนที่เวลเกนถูกเรียกตัวไป มักจะเป็นตอนที่ผู้ที่มีเศษเสี้ยวดวงวิญญาณของลูโดลาสิงสถิตอยู่ในร่างกายกำลังตกอยู่ในอันตราย เสียเป็นส่วนใหญ่ เพราะเวลาที่กำลังจะตาย ดวงวิญญาณนั้นจะเริ่มเปล่งประกายออกมา ดังนั้นจึงมีบางคนที่เวลเกนช่วยไม่ทัน และตายไปตั้งแต่ยังเด็ก และนั่นเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก แต่เวลเกนก็ยอมรับว่านั่นคือชะตากรรม อีกอย่างแบบนั้นก็ทำให้การรวบรวมเศษเสี้ยวดวงวิญญาณมาได้เร็วขึ้น จึงไม่จำเป็นจะต้องคร่ำครวญอะไร เพียงแต่จะไม่ทำอะไรอย่างลงมือเอง เพื่อเร่งให้เร็วขึ้น การได้เฝ้ามองลูดอลาในหลากหลายบุคลิกก็เป็นความสุขของเวลเกน รู้ตั้งนานแล้วว่าสายเลือดไม่มีความหมายอะไร ลักษณะเด่นของร่างกายก็ไม่มีความสำคัญ บางคนมีผมสีดำ บางคนก็มีผมสีแดง แต่ว่าทุกคนล้วนแต่เป็นลูดอลาสำหรับเวลเกน เวลาผ่านไปเช่นนั้นนับเดือนปี เศษเสี้ยวดวงวิญญาณของลูดอลาที่รวบรวมเอาไว้ก็ขยายใหญ่ขึ้น จนเริ่มกลับคืนเข้าสู่รูปลักษณ์อันงดงาม เวลเกนมั่นใจโดยสัญชาตญาณว่าเหลือเศษเสี้ยวดวงวิญญาณของลูดอลาอีกไม่มากแล้ว ต่อไปหรือไม่ก็ถัดจากนั้นอาจจะสุดท้ายแล้ว ด้วยเหตุนี้เวลเกนจึงได้กระโดดไปยังโลกใบนั้นตามที่ถูกเรียกตัว ที่นั่นเรียกว่าอาณาจักรญี่ปุ่น เวลเกนได้ข้ามปริภูมิเวลามาปรากฏตัวในห้องของจักรพรรดิตอนนั้นเธอสวมผ้าพันกายที่ทำมาจากไหม มันเปลี่ยนสีน้ำเงินเข้มเข้ากับเวลกินอย่างมาก และทันใดนั้นคนที่เอ่ยถามกับเวลกินขึ้นมาคือคนเจ้าของห้องจักรพรรดิชรา ใครกัน เขาถามออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรง จักรพรรดิแก่ชราจนไม่มีเรี่ยวแรงแล้ว และนอนอยู่บนเตียงที่หรูหราขนาดใหญ่ จู่ๆก็มีหญิงสาวผู้น่าสงสัยปรากฏตัวขึ้นมาในห้อง ไม่ตกใจสิถึงจะแปลก ดูจากที่เอ่ยเสียงถาม แสดงว่าจักรพรรดิกล้าหาญไม่เบา เวลกินไม่ได้สนใจในเรื่องนั้น เวลกินได้ตอบว่าตายจริง ข้าวหนีเป็นคนแก่ไปซะแล้วสินะ คิดถึงจัง เห็นหน้าตาแบบนั้นแล้ว นึกถึงกษัตริย์คนเถียนขึ้นมาเลย เวลกินไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความชรา สิ่งนั้นเป็นเพียงแค่สังขารหนึ่ง ที่แสดงสถานภาพของมนุษย์ ดังนั้นจึงได้เอื้อมมือไปแตะต้องที่แก้มของชายชราอย่างเมตตา โน้มใบหน้าเข้าไปไกลๆและกระซิบว่า เวลกินน่ะ นั่นคือชื่อของข้าแล้วเจ้าล่ะ ชายชราที่นอนอยู่บนเตียงก็ตอบว่า ไม่มีกลัวเลยหรือ แล้วก็พลังนั้นเป็นเทพเจ้าหรือยังไงกัน มีดาบจ่ออยู่ที่คอของเวลเกน แต่ถูกหยุดเอาไว้ได้ด้วยนิ้วที่เรียวยาว โดยที่ไม่ต้องหันกลับไปมองด้านหลัง หยุดดาบที่เอาไว้ปราบมารร้ายได้ โดยที่ไม่มีเลือดไหลออกมาแม้แต่หยดเดียว แน่นอนว่าคนที่ใช้มันย่อมไม่ใช่จักรพรรดิ หากแต่เป็นคนที่ยืนอารักขาอยู่ ชื่อของเขาคือ อารากิเกนเซ ผู้ปกป้องจักรพรรดิจากอสูรทมิฬและภูตผีปีศาจทั้งหลาย เขาเป็นผู้ใช้ดาบปราบมาร ในยุคนี้เขาคือนักดาบอันดับหนึ่ง และเป็นผู้นำคนปัจจุบันของสำนักโอโบโรชินเม จิตวิญญาณสายหมอก ทั้งที่ยังหนุ่มอายุแค่ 30 ต้นๆ แต่ก็ได้เป็นผู้อารักขาจักรพรรดิเพราะความแข็งแกร่งของเขา กระทั่งดาบของเกนเซคนนั้นก็ยังสร้างบาดแผลให้กับเวลกินไม่ได้ แม้จะไม่ใช่เรื่องแปลก แต่สำหรับเกนเซแล้ว มันคือเหตุการณ์ที่ผิดปกติเกินกว่าความเข้าใจของเขา เกนเซได้กล่าวว่า ไม่นึกว่าดาบของฉันจะไม่ได้ผล มินาโมโตะฝากอารักขาฝ่าบาทด้วย เขาได้ออกคำสั่งกับอีกคน และบุคคลนั้นก็ตอบว่ารับทราบ คนที่เกนเซได้เอ่ยเรียกมินาโมโตะคือชายหนุ่มซึ่งอายุประมาณ 20 ต้นๆ มินาโมโตะซาบุโร เขาลบกลิ่นอายด้วยสมบูรณ์ และอารักขาจักรพรรดิอยู่เช่นเดียวกับเกนเซ ในบรรดาศิษย์ของเกนเซ เขาเป็นคนที่มีฝีมือเป็นอันดับ3 และหลังจากนั้นเวลเกนที่ยืนอยู่เฉยๆก็กล่าวว่าตายจริง ไม่ต้องระแวงขนาดนั้นก็ได้ พวกเจ้าอาจจะเก่ง แต่สำหรับข้าแล้วก็แค่น่าเอ็นดูนะ เวลเกนเธอได้กล่าวอย่างสบายๆ เกนเซก็เลยบอกว่า เฮ้อพามไปเถอะ ถึงฉันจะเทียบแกไม่ได้ แต่ก็ยังถ่วงเวลาได้ พออีกฝ่ายได้บอกเป้าหมายของเขา เวลกินก็บอกว่า มันก็จริงนะ จะบอกให้เชื่อก็คงจะยาก แต่ช่างเถอะ ช่วยอย่าพาคนคนนั้นออกไปจากที่นี่ทีสิ เวลกินเธอได้พูดพลางพยักไหล่ การไม่เชื่อในตัวเธอก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่จะให้จักรพรรดิต้องรับภาระมากไปกว่านี้ก็ไม่ได้ จากที่เวลเกนได้มองเห็นจักรพรรดิเหลือชีวิตอีกไม่นานแล้ว ไม่อยากจะให้เปลวไฟสุดท้ายนั้นต้องดับลงเพราะตนเอง อย่างน้อยก็อยากเฝ้ามองวาระสุดท้ายของเขาอย่างสงบ แต่คนที่เข้ามาแทรกคือมินาโมโตะ แต่แค่โดนเวลกินจ้องทั้งร่างกายก็แข็งทื่อแล้ว แค่แรงกดดันจากสายตาก็รับรู้ได้ถึงความต่างชั้นของคนละเรื่อง ไม่สิไม่ใช่ระดับนั้น เข้าใจแล้วว่าอีกฝ่ายลากอย่างถึง จนอสูรภูตหรือว่าภูตผีที่พวกตนเอง แค่ใช้ดาบของเกนเซที่ตนเคารพรักไม่ได้ผล ก็รู้แล้วว่าเวลกินอันตรายแค่ไหน แต่ก็ตระหนักอีกว่ากระทั่งความคิดแบบนั้นก็ยังอ่อนหัดเกินไป มินาโมโตะเจ็บใจที่ตนเองทำหน้าที่ไม่สำเร็จ ดังนั้นอย่างน้อยเขาเองก็อยากจะรีดเข็นพลังใจออกมา แล้วจ้องมองไปที่เวลกินกลับไป ในตอนนั้นเขาได้กล่าวว่า แกเป็นหัวหน้าของอสูรภูตหรือ เบื่อที่จะทำศึกเล็กๆน้อยๆจึงได้ออกมาด้วยตนเองหรือไง เขาพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆทั้งที่เหงื่อกายไหลอาบ ที่พูดเพราะว่าตั้งใจจะเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงให้ได้ เวลกินเองก็มองออก แต่ตอบกลับโดยที่ไม่ได้สนใจว่าอสูรภูตที่โลกใบนี้เองก็มีเหมือนกันสินะ ให้ตายสิ เจ้าพวกนั้นนี่พูดไปทั่วเลยนะ พอเวลกินได้กล่าวแบบนั้น มินาโมโตะก็เลยพูดว่า โอ้ไม่เกี่ยวข้องกับอสูรภูตหรอกหรือ หลังจากที่อีกฝ่ายได้ตอบโต้แบบนั้น เวลกินก็บอกว่าไม่เกี่ยวหรอก แล้วเดิมทีอสูรภูตที่พวกเจ้าได้พูดถึง จะใช่พวกเดียวกันกับที่ข้ารู้จักหรือเปล่าก็ยังไม่แน่เลย เวลกินสามารถวิเคราะห์ทุกภาษาของทุกโลกได้ในพริบตาเดียว และสามารถสื่อสารได้อย่างคล่องแคล่ว โดยเป็นความสามารถพิเศษที่ไม่ต้องอาศัยพลัง ซึ่งสามารถอ่านความคิดที่ล่องลอยอยู่ในโลกใบนั้นได้ เพียงแต่ว่าบางครั้งก็มีแนวความคิดที่คล้ายคลึงกันปะปนกันอยู่ จึงต้องระวังไม่ให้ใช้ผิด อย่างในครั้งนี้จะต้องระวังคำว่าอสูรภูตที่เวลกินได้รู้จัก คือแฟนทอมเผ่าอสูรภูตที่นำโดยเฟลโดเฟหรือว่าเฟลเว พวกมันคือ แฮกเกตเซอร์เผ่าผู้ลุกลาน ซึ่งอาศัยอยู่ทั่วทุกมิติ และเป็นศัตรูที่เล่นงานเวลเกียนอยู่หลายครั้ง ตลอดการเดินทางอันยาวนาน ในขณะที่เธอนึกเซ็งว่าคราวนี้เองก็ยังจะเจออีกหรอ เวลกินก็ยังไตร่ตรองด้วยอีกว่า มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นคนละอย่างกัน ในขณะที่เวลเกียนใช้ความคิดก็ได้มีคนตอบว่า อสูรภูตก็คืออสูรภูตแต่เราไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวจริงของพวกมันล่ะนะ คนที่ตอบคำถามของเวลเกนไม่ใช่มินาโมโตะแต่เป็นจักรพรรดิชายชรา พอมินาโมโตะขยับตัวไม่ได้ เกนเซก็ได้เปลี่ยนแผนการในทันที ในระหว่างที่มินาโมโตะเบี่ยงเบนความสนใจเอาไว้ เขาเองก็ขยับตัวและพาจักรพรรดิหนี จากการที่ปรับเปลี่ยนหน้าที่การตามสถานการณ์ได้ทันที โดยไม่ต้องปรึกษากันก่อน แสดงว่าพวกเกนเซเชื่อใจกันมาก แม้ว่าจะไม่มีโอกาสสำเร็จ แต่ก็มีค่าควรให้ลองในฐานะ แผนการพาจักรพรรดิหลบหนี แต่ทว่าจักรพรรดิกลับเป็นคนที่ยับยั้งเอาไว้เสียเอง เกนเซที่ตกใจก็เลยเอ่ยเรียกอีกฝ่ายว่าฟาบาทช่างเถอะไม่รู้ว่าทำไมถึงได้มีกลิ่นอายชวนคิดถึงจากคนคนนั้น แล้วก็สถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในเมืองหลวง ซึ่งมีตาข่ายป้องกันกางเอาไว้ ก็คือที่นี่ ตั้งใจจะหลบหนีไปที่ไหนกันล่ะ คนคนนี้มุดผ่านการเฝ้าระวังทั้งหมด มาจนถึงที่นี่ได้เชียวนะ ไม่น่าจะหนีได้อยู่แล้ว มันเป็นอย่างที่จักรพรรดิได้พูด เมืองหลวงของจักรวรรดิแห่งมหาจักรวรรดิปกครองญี่ปุ่นแห่งนี้ณปัจจุบันกำลังทำสงครามกับศัตรูสุดแกร่ง ดังนั้นจึงได้มีการป้องกันแน่นหนา ตั้งแต่ที่ปล่อยให้เวลเกนได้ลอดผ่านเข้ามาได้ ก็เท่ากับว่าพ่ายแพ้ไปแล้ว อีกทั้งไม่รู้ว่าทำไมจักรพรรดิถึงไม่รู้สึกระแวงตัวของเวลกินเลย อย่างที่ตนเองได้บอกไป ว่ามีกลิ่นอายชวนคิดถึง และชวนให้สบายใจอย่างน่าประหลาดใจ ดังนั้นจักรพรรดิจึงได้เลือกที่จะเชื่อเวลเกน และคิดว่าจะอธิบายสถานการณ์ให้ฟัง หากเป็นไปได้ก็จะขอให้มาเป็นพวกด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า